หมดแล้วผ้าแม่ เหลือ บางทีก็น่าตีนะ ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะ ทำย้ายหนีจากตรงโน้นมาตรงนี้แล้ว ความดื้อของเขา มันจับไป หมดสภาไม่เหลือ ไม่มีที่จะเล่นกันใช่ไหมเนี่ย บางทีมันก็ไม่น่ารักแล้วนะ มันชักจะน่าตีแล้วนะ จริงไหมแป๊บซี่ สองตัวมันน่าตีแล้วน่ารัก หมดผ้าแม่หมดไปทะเลาะกันอยู่ในนั้นน่ะ ออกมาแล้ว ผ้าแม่ขาดมาแล้วเนี่ย ออกมา ออกมาเร็วๆ ขอเข้ามาใหม่ๆลบกันเราได้รู้จักกันแหละเล่นกันแล้ว ออกมาเร็วๆเลยผ้าแม่ขาดเห็นไหม เห็นไหมผ้าแม่ขาดเห็นไหม คุณออกมามากคุณออกมามาก คุณออกมามาก คุณออกมามากหน้าดื้อเนี่ยออกมาเร็วๆ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันหมอบอยู่ไหนวะ หมอบอยู่ไหน ผ้าแม่ขาดเห็นมั้งไหมเนี่ย ผ้าแม่ขาดเห็นมั้งไหมเนี่ย สนุกกันจังเลยเนาะ ออกมาเร็ว ดื้อจริงๆ ขืนทำพระหล่น ตกลงมา เนี่ยออกมาใส่บาตรมันก็ตามมาด้วย ดื้อ ดื้อใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ ดื้อปนความน่ารักของมันนั่นแหละ โดนตีมั่งเลี้ยงกันมั่งดุกันมั่ง แม่มาใส่บาตรหลวงตาบอกแมวแมวแมวอะไร หันมาข้างหลังสิ ปีนกันควัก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  เมื่อคืนน่ะออกมาปล่อยให้นอนเรือนรถ ตื่นมาเปิดบ้านเจอ นอนในบ้านก็จะขี้ในบ้านน่ะ อีนางสามสีนั่นน่ะ เจ้าโทนตัวนี้ดีหน่อย เขาขี้ข้างนอกถ่ายข้างนอก ไม่กลัวหมากันแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วอ่ะ ใครวะ ใครดื้อวะ หืม ใครดื้อวะกำลังซนเลยตอนเนี้ย ใครดื้อ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ปีนไอ้ตัวพอคันนี้ตกอีก จากเคยนั่งอยู่ดีๆ เจอพี่แมวเข้าไปก็จะตกลงมาอีกเนี่ย ขนาดพระนั่งสมาธิอยู่บนหิ้งมันยังทำหล่นลงมาเลยอะ ลงมาเร็วๆเลย ลงมาดื้อนัก มาให้ตีซะดีๆ มาให้ตีซะดีๆ มาเลย สามสี ลงมา จะโทนด้วย มาเร็วๆแหมไม่มาใส่บาตรก็ตามมามั่ง มาไวๆไม่ไปเลยนะ ไม่ต้องตามมานะ อยู่บนนั้นเลย ตามมายังไม่เอาข้าวให้กินไง มาเร็วๆ มีที่เล่นได้แหละอยู่บนนั้นนะ มาไวๆ แมวดื้อ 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 อันที่จริงน่าจะเล่นกันอยู่บนนี้นะเนี่ยไม่น่าลงไปดื้อกับแม่นะเนี่ย ไม่น่าลงไปดื้อกับแม่นะเนี่ย ตอนมาใหม่ๆไม่รู้จักกันขู่กันฟ้อฟ้อฟ้อเอามาจมูกแมวดมกันไปดมกันมา ดีเลย ไม่ต้องดื้อ